แล้วมาชมจังหวะเตะของเด็กอายุ สิบสี่ หากเทียบอายุตามรุ่นเดียวกัน ผมว่าไอเด็กคนนี้มันมีของ ซึ่งคู่ต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนั้นเอาอายุคูณสองได้เลย
สามเหลี่ยมได้แต้ม
แค่ปาดเอาก็ได้กิน หรือจะเป็นลูกเตะที่แข็งแรงและเหนือกว่าในทุกๆด้าน แต่มันไม่อาจทำให้เด็กคนนี้ย่อท้อหรือว่ายอมแพ้ในการแข่งขันเลย ด้วยท่าเตะที่ดูเนียนตา คือถ้าอาจารย์ไม่บอกว่าน้องเล่นตัวเสิร์ฟมาก่อน
สามเหลี่ยมได้แต้ม
ผมเองจะไม่เชื่อสายตาเลย อาจารย์ไก่เล่าให้ฟังว่าก่อนที่น้องจะมาเตะตะกร้อนั้น
เก้า
น้องเคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อน ด้วยสรีระร่างกายที่ดูสูง หน่วยก้านดี ไอ้หนูเองไปเล่นตัวเสิร์ฟลูกเดี๋ยวครูปั้นเอง
แมนบ้านไผ่ได้แต้ม
พอเล่นไปได้สักพัก ไม่ใช่ว่าน้องเสิร์ฟไม่ดีนะ แต่มันมีตัวเตะที่อยู่ในทีมของน้องอ่ะ เกิดอาการบาดเจ็บโชคชะตาพลิกผัน สถานการณ์สร้างวีรบุรุษแท้ๆ เสิร์ฟอยู่ดีๆดันมาเป็นตัวเตะซะได้
สามเหลี่ยมได้แต้ม
และก็เล่นตัวเตะดีซะด้วย
แต้มเดียวเกม
วันนั้นจนถึงวันนี้น้องก็กลายเป็นตัวเตะที่เสิร์ฟตะกร้อได้นิดหน่อย
สิบสี่สิบ
คอยช่วยทีมในการแข่งขันใหญ่ๆมาหลายรายการแล้ว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะพาไปดูการซ้อมของน้องๆกันที่โรงเรียนสามเหลี่ยมกันนะครับ